สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่าน วันนี้พบกับผมนะครับ ประพล ว่องวัฒนพันธ์ ในรายการอาหารแห่งชีวิตที่จะนำสาระดีๆ และความรู้มาสู่ทุกท่านนะครับ ในวันนี้ผมมีสิ่งที่จะนำมาคุยกับท่านนะครับ ก็คือความดีนะครับ พี่น้องครับ ความดีพูดง่ายทำยาก ความดีที่เราพูดถึงนั้นหมายถึงว่าความดีที่จะส่งผลทำให้คนอื่นๆได้รับผลประโยชน์ ได้รับพร ได้รับประโยชน์ในสิ่งที่เราได้แสดงออกมานะครับ แต่ความดีมันจะต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนนะครับ ความดีที่เริ่มจากตัวเรานั้นจะส่งผลไปสู่สังคมรอบข้างอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งความดีวันนี้ก็ไม่ได้มาแค่อยากจะพูดให้พี่น้องได้เป็นข้อคิดเท่านั้น แต่อยากให้พี่น้องได้นำไปปฏิบัติและนำไปใช้ แล้วเราจะพบว่าความดีจะส่งผลดีมาสู่ชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้เมื่อเราพูดถึงความดีแล้ว เราก็อยากจะนำพี่น้องเข้ามารู้ถึงความดีในพระวจนะของพระเจ้านะครับ ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่สองข้อที่สิบนะครับ ถ้าเราอยากมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี และก็มีสันติสุข เราจะต้องประพฤติดี พระคำในตอนนี้ได้กล่าวเอาไว้เช่นนี้นะครับ แต่ศักดิ์ศรีเกียรติและสันติสุขจะเกิดมีแก่ทุกคนที่ประพฤติดี นี่เป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่จะอวยพรคนที่ประพฤติดี คนที่ทำดี คนที่สำแดงความดีออกมา แล้วคนที่ไม่ดีล่ะครับ คนไม่ดีเขาก็จะเก็บเกี่ยวรับผลในสิ่งที่เขากระทำ คนที่ดีก็จะเก็บเกี่ยวรับผลความดีที่เขากระทำ ดังนั้นความดีจึงมีชีวิต ความดีควรจะเกิดขึ้นกับพวกเรา เราก็จะหมั่นทำดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ในทุกๆวันเราจะทำดีกับตัวเอง ทำดีกับครอบครัว ทำดีกับเพื่อนบ้าน ทำดีกับคนในที่ทำงาน ทำดีกับทุกๆคน แล้วความดีจะส่งผลทำให้เราได้รับศักดิ์ศรี ทำให้เราได้รับเกียรติ ทำให้เราได้รับสันติสุขที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นขอให้ความดีของท่านที่จะนำพระพร นำสิ่งที่ดีงามมาสู่ชีวิตของท่าน นำชัยชนะ นำความสำเร็จมาสู่ตัวท่านและคนรอบข้าง ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับ สวัสดีครับ